เร็ว นั่งลง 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 เบิ้งบอกให้นั่งลงเบิ้ง นั่งลงเออนั่งลงนั่งลงนั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ โอ้ยดื้อขนาดน้องเพิ่งก็ได้ เหมือนจับอาบสองเบิ้งมาเนี่ย นั่งลง ตัวน้องมันก็ดื้ออีหลีแม่ กัดหอดปากหอดข้างเงาะเว้ย โอ้ยดื้อขนาดเนาะ
อยากอาบน้ำ
เอา เดี๋ยวจับอาบเลย เดี๋ยว ดื้อขักอ่ะเดี๋ยว โอ้ น้ำให้เดี๋ยวเอาน้ำให้นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง อย่าไปเด้อย่าไปเด้ ลงนั่งลงดีดีดี ชุดก็ยังไม่ถอด เพิ่งออกจากเวรมา ไม่รู้ไปเล่นขยะที่ไหนมาเหม็นกุยขนาด โตแข็งเลยนะแต่ได้อาบน้ำโตแข็งเลยนะ ใช้กันยังไงวะตอนนี้ นั่งลงนั่งลง อยู่นิ่งๆ นั่งลงดีๆดิล่ะ นั่งลงดีๆดิล่ะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งจะอาบน้ำให้เบิ้ง นั่งลงดีๆจะถูสบู่หายโอ้ย มินกับมิน เห็นฝนมักไปเลยบ่เนี่ยฮะ หมาดมักไปเลยบ่หมาดเนี่ยฮะ
ไปเลย
มักไปเลยเนาะ
เอาเลย
เอ้ย หมาขี้ดื้อ ยังไม่ออกจากเวร มันเข้าเวรวิ่งมาไม่รู้มาจากไหน จับอาบน้ำซะเลย มันเหมือนอีแหละ จะไปไหนจะไปไหนถ้าว่าอาบน้ำจะกลัว นั่งลง เออ ไม่ต้องกลัวหรอกนั่นเห็นมั้ยนะ นั่น นั่น เขาเห่าอะไรนั่นไม่ต้องไปห่วงหรอก เห่าอะไรกันนะ
ไม่เพื่อนแบ่งไว้เลย
ฮะ
เอาข้าวเหนียว เอา
อยู่ดีๆ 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 เร็วๆ นั่งลง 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 โอ้ มัดแล่นออกแซวเลย มัดแล่นออกแซวเลยมัด อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ โอ้ ไอ้น้ำยานี่ล้างอาบน้ำ มัดแล่นออกเลยมัด มัดแล่นออกเต็มเลยมัด ดื้อนัก จับอาบน้ำซะเลย รางรถไฟใครบอกให้ไปเล่นบ่อยๆ นะ เดี๋ยวโดนนะ รถไฟเอาไปกินนะ รถไฟนะ อาบแล้วก็ไปเล่นขี้ดินนะ เล่นดินนะ ไป เราไปถูสบู่กันนะ เดี๋ยวเราไปอาบเช็ดตัวก่อน เราไปเช็ดตัวก่อน เดี๋ยว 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 เช็ดตัวให้แห้งไป ไป เอาไปเช็ดตัวไป ผมอาบน้ำเสร็จแล้ว โอ้ ถ้าว่าอาบน้ำหน้าเหงาหน้าเศร้าอยู่ ดื้ออีหลีเว้ย ไปเนาะ นั่งลง นั่งลง เบิ่ง เบิ่ง ออกสบู่ ออกสบู่ หน้าจ้อยเลยว่าอาบน้ำ มันออกหลายขนาดมัน ยืนขึ้น ยืนขึ้น เฮ็ดคือไอ้ขี้ขานเว้ย เดี๋ยวจับหนองยืนขึ้นดีดิ เอากัดเข้าไปเอา เกยนั่นกัดเข้าไปเอา แน่ โอ้ยหนอ เฮ้ย เอา หอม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  ขยับมานี่ ขยับมานี่ หอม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 มาไง มาไง มาไงขึ้น มาไงขึ้น โอ้หน่องกระดือพ่อหน่อง <laughs> เอา ใส่สอกข้อกันไปเอา <laughs> ใส่สอกข้อกันไปเอา
ซอยทาแป้ง
เอา อันนี้ก็บดินบ่อีหยังบ่เหอะบ่ฮะเลยนี่ก็ได้ ไปเลย เอาลุกขึ้นเบิ้งมานี่ ลุกขึ้นลุกขึ้น มันขึ้นลุกขึ้น แต่ว่าอาบน้ำคือ ก่อน หนาง้อยหนาเสาอยู่ อาบน้ำเนี่ยเอา ลายต่อไปคือตัวนี้ นั่งลง ดื้อนะ
บอกผมแก้วกับขาตัก
นั่งลงนั่งลง
ตักอาบน้ำเลย
นั่งลง ดื้อนั่งลง น่ะ บัดนี้คือดื้อแท้แบบนี้ ฮะ
โอ้ย ไผเนี่ย
ตัวอยู่เนี่ย เราตะฝุ่นนั่นแหละ เอาไปนะ เอาไปอันหนึ่งพอ นั่งลง นั่งลง ดื้อนะ เวลานั้นหมู่อาบน้ำมากัดหมู่ มาหยอกหมู่ เป็นจังได๋บัดนี้ หือ เป็นยังไงทีนี้ โดนเองซะบ้างเป็นไงบัดนี้ หือ เป็นเอง เห็นไหม ทำท่าซึม ทำท่าเศร้าแล้วนะ หือ เป็นไงทีนี้ ดื้อนัก นิ่งเลยทีนี้ นั่งลง นั่งลง เออ นั่งให้เรียบร้อย บอกให้นั่งนั่น ได้ยินไหมหูนั่น เป็นจังได๋บัดนี้ เอ้ย เนาะ นั่งลง อืออะ อืออะเลย <laughs> ดื้อนัก นั่งลง นั่งลงดีๆ ดื้อนัก เป็นไงทีนี้ ดื้อเหรอ โดนอาบน้ำเองบัดนี้เป็นไง นั่น นั่น หนาวบ่บัดนี้ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ ดื้อติล่ะ ยืนขึ้น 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 ทำหน้าหงอยแต่ละบัดนี้ ที่ตัวเองโดนอาบเป็นไง โดนจับอาบไปนี่ เป็นจังได๋บัดนี้ นั่งลง หือ เป็นจังได๋บัดนี้ ฮะ ดื้อนัก ทำหน้าไม่พอใจเหรอ หือ ยืนขึ้น แล้วบอกให้ยืนก็ยืน ใส่แป้งให้ นั่งลง นั่งลง ไม่ต้องมอง ทาแป้งให้รอๆ ทาหรืออาบนี่ฮะ ผมทาแป้งหรือผมอาบแป้งเนี่ยฮะ นอนหงายนอนหงาย นอนหงายนอนหงาย นอนหงาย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  ทำหน้าไม่พอใจเลยเว้ย แต่ลุกขึ้น ไป ไม่พอใจเหรอไม่พอใจนะ ไป ไปเลย อุ้ยอุ้ยยังดื้ออุ้ยอุ้ยยังดื้ออยู่อุ้ยอุ้ย ดื้อแต่ละวันเนี่ย เป็นไงล่ะเนี่ยฮะ เป็นไง ดื้อดิล่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วไปไหนมาอาบน้ำเสร็จแล้วไปไหนมา อาบน้ำเสร็จแล้วไปไหนมาฮะ อย่าไปเล่นขี้โคลนอย่าไปเล่น ขยะนะ นี่อันนั้นสดชื่น อันนั้นสดชื่น โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ขึ้นมาไตเลยเลอะเบิดกางเกง เอา ขึ้นมาเลอะเบิดกางเกงเอา ลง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  เอาเอาเอา โอ้ยหนอกางเกงเลอะเบิดแล้วนั่น ผลเลอะเบิดกางเกง มาไหม ใส่เสื้อหน่อยใส่เสื้อหน่อยโอ้ใส่เสื้อตัวนี้เว้ย โอ้ยหนอ มันมักเลี่ยหลายเว้ย ใส่เสื้อก่อน อย่างเอาแกไหม เบิ้งเบิ้งเบิ้งใส่เสื้อให้น้องเบิ้ง ใส่เสื้อให้น้องก่อนเดี๋ยว เบิ้ง ใส่เสื้อหน่อยใส่เสื้อหน่อย ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน เอ้ยมือน่ะเนาะ มันเจ็บ มันเจ็บมันเจ็บ ใส่เสื้อหน่อย เออ มันเจ็บ เจ็บ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่มียางวงรัดให้นะ เดี๋ยว เดี๋ยว อยู่นิ่งๆ วะ นั่งลง อาบน้ำแล้วต้องใส่เสื้อแล้วนะ สวยๆ แล้วเนาะ ยางวงไม่มีรัดให้เลยเนาะ <laughs> เบิ่ง นั่งลงก่อน นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ ตัวใหญ่เด้นี่ จะใส่ไม่ได้แล้วนี่ ปกติเสื้อตัวนี้จะใส่แล้วก็รัดได้ โอ้ หลุดคือเก่าเลย นั่งลง ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ นั่งลง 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 ผมหล่อไหมครับ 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 <laughs> ผมหล่อไหมครับ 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 นี่ไม่มีเสื้อใส่เลย โจรสลัด พี่กับน้อง น้องมีเสื้อใส่ แต่พี่ไม่มีเสื้อใส่ มา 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 นี่มา ไม่มีเสื้อใส่ อันนี้มีเสื้อใส่ไหม มีเสื้อใส่ มีเสื้อใส่ เอา เอา ใส่เสื้อลายสวยด้วยเว้ย โอ๊ย จะเรียก